อยากให้ทุกคนมาลองร่วมสนุกกันดูนะครับว่าเมื่อคุณพิจารณาลวดลายบนปีกผีเสื้อตัวนี้ คุณจะจินตนาการเห็นเป็นตัวอะไรกันบ้างล่ะครับ เจ้าผีเสื้อรายนี้เป็นผีเสื้อกลางคืน มันเป็นมอธตานกฮูก Erebus macrops โดยปกติแล้วมันก็จะอยู่นิ่งๆในเวลากลางวันแล้วก็ออกเฉิดฉายในยามค่ำคืนครับ ปีกของมันมีความใหญ่โตนะครับ แล้วก็มีลวดลายที่แปลกพิสดารกว่าคนอื่น บางครั้งผมมองในมุมแคบๆนะครับ ดูคล้ายกับหน้าคน หรือเป็นคนจีนที่มีหนวดเครา แต่ถ้ามองไปไกลๆ ก็จะเหมือนตาของแมวของเสือ เพื่อนผมบางคนมองเป็นหัวสิงโต เป็นหมาพันปลัก เป็นหน้าของเจ้าคิงคอง แล้วถ้าคุณเห็นในมุมมืด คุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับ คุณจะกลัวมันหรือเปล่า น่าจะเป็นวิวัฒนาการปกป้องตัวเองจากสัตว์ผู้ล่า
ใครเห็นเป็นตัวอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย